เดี๋ยววันนี้จะมา unbox มันเป็นของที่ระลึกจากงานเวสป้านะครับ อันนี้คือรวมพล ชาวเวสป้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ ครั้งแรกที่ Wonder World นะครับ วันนี้ก็ไปงานมา เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดู แกะถุงหน่อยว่ามันมีอะไรข้างใน แกะมาทีละอันรุบ อะไรเอ่ย เป็นพวงกุญแจนี่เป็นไง พวงกุญแจโคตรเท่เลยว่ะ ดูดิ แบบดีนะเนี่ย ดูดีมาก มีคนบอกว่าของที่ระลึกจากงานเวสป้านี่คือเขายกให้เป็นของที่แบบดีที่สุดแล้วในบรรดาแบรนด์ต่างๆ อันที่สองอะไรเอ่ย ถุง นี่ถุง แกะเลยไหม แกะเลยก็ได้ มาดูกัน นี่คืออะไรวะเนี่ย เป็นกระเป๋าเหรอ อ๋อ กระเป๋าใหญ่เลยเว้ย ฮัลโหล มันเริ่มเลย เจ๋งเจ๋งไอ้ชอบอันนี้เอาไปใส่ของอะไรอย่างงี้นะ หาซื้อไม่ได้นะ ได้ยินมาว่ามันเป็นของที่เขาไว้แจกไง เขาคือหมดแล้วหมดเลย แจกแค่ภายในงานเท่านั้น มาดูอีกชิ้นหนึ่ง อะไรครับเนี่ย ชิเคหมวก หมวกครับ แกะก่อน เฮ้ย หมวกเท่ว่ะ ดูดิ ดูนะ เท่ไหม ที่แน่นอนไม่เหมาะผมแน่นอนนะฮะ ดูดิ ใส่แบบพี่เลแมคโดนัลล์นี่ เป็นไง เป็นไง กล้องมุมสูงด้วย ได้อยู่ปะ <laughs> ดูดิ อ่า อ่า <laughs> ถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆนี้ก็ถือว่า ดีมากเลยเนาะ อีกอันหนึ่งมีอะไรอีกเอ่ย ปุ๊บ สติกเกอร์ แผ่นติดเสื้อนี่เอาไว้แต่ง นี่มีสองอันนะ แล้วก็มีอันนี้ เป็นสติกเกอร์นะครับ มันสวยอะดูดิ ดูเป็นไง สวยป่ะ แล้วก็มีพัดนะครับ พัด เวสป้าของงานนะครับ Viva La Vespa Festival Caravan สองพันยี่สิบสี่ เวสป้าเช่นนี้นะครับ อีกอันนึง เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินปะวะ เป็นเหล็กเลยว่ะ ดูดิ มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยเหล็ก ไว้ติดที่รถหรือเปล่า เออ อ๋อไม่ใช่ เข็มกลัด เป็นเข็มกลัดเหรอ มันจะกัดยังไงวะ มันใหญ่หน่อย <laughs> มันเป็นเหล็กด้วยเนี่ย เฮ้ยแต่มันสวยมาก ผมชอบมาก หมดยัง หมดยัง มันมีทีเด็ดอยู่ มันมีทีเด็ดอยู่ นี่ทีเด็ดเลยฮะ นี่ เสื้องานเวสป้านะครับ Viva La Vespa Festival Caravan สองพันยี่สิบสี่ ไซส์อะไรก็ไม่รู้ ไซส์ L ซึ่งผมใส่ไม่ได้แน่นอน ไซส์ L นะครับ มีอะไรอีกไหม หมดแล้ว ก็เป็นถุงผ้าเนี่ยแหละ คือเอาตรงนะ แค่ แค่ถุงผ้าผมก็ชอบแล้วนะ ถุงผ้ามันสวยนะเว้ยสีอะ เอาไว้ใช้นะ ก็เนี่ยครับ ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งมวล นี่ครบทุกอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ หกเจ็ด ชิ้นอ่ะ เจ็ดแปด ชิ้นอ่ะ เยอะมาก สุดยอด เป็นงานที่ดีมากนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปครั้งนี้ก็ไว้ครั้งหน้านะครับ เสียใจด้วย ค่าบัตร เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมไม่รู้ว่า พอเสียค่าบัตรแล้วมันจะได้พวกนี้ไหมนะ เพราะวันนี้ผมไปในนามของสื่อมวลชน ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นบัตรที่เขาซื้อกันอ่ะ เขาจะได้ของพวกนี้ไหม คือถ้าได้ผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากเลยนะ ถ้าจ่ายไป เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างเงี้ย แล้วได้ขนาดเนี้ย คือคุ้มสุดๆ โอเค ประมาณนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับงาน Viva La Vespa Festival Caravan สองพันยี่สิบสี่ ครับ ไปละ บ๊ายบาย